พอมาในแง่ของภาษาและวรรณคดีเนี่ยมีความจำเป็นไหมสำหรับผมผมถือว่าเรื่องนี้ก็ถือว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการที่เราจะศึกษาจารึกแล้วสามารถจะบอกได้ว่าคำคำนี้เป็นคำยุคไหนใช้เขียนแบบไหนอย่างไรเนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของภาษา นะครับหรือเอ่อ ที่มาของภาษาหรือแม้กระทั่งคำศัพท์ต่างๆเนี่ยนะครับอย่างผมยกตัวอย่างเมื่อกี้พูดถึง ดั้มพงกาวคำว่าดั้มเนี่ยนะครับ ดั้มคืออะไรดั้มก็คือผีบรรพบุรุษนะครับเพราะฉะนั้นดั้มพงกาวก็คือผีบรรพบุรุษของพวกกาว นะครับอันนี้ก็เป็นคำหนึ่งที่เราจะเห็นว่าคำนี้มีคำว่าดั้ม นะครับในจารึกหลักนี้มีคำเกี่ยวกับผีหลายคำนะคำว่าผีก็ใช้ ผู้ดีผีชาวเลืองเท่านี้แหละ ผีชาวเลืองก็แปลว่าผีชาวเลืองในที่นี้ก็จริงๆหมายถึงดั้มเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้ศัพท์ว่าดั้มเรียกว่าผีชาวเลือง นะครับซึ่งจริงๆก็หมายถึงผีบรรพบุรุษของพวกเลืองผีบรรพบุรุษของพวกเลืองก็คือ ราชสกุลน่ะของสุโขทัย นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันในขณะที่เราจะเจออีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเสื้อ หรือคำว่าเชื้อซึ่งจริงๆก็คือคำเดียวกัน นะครับเอ่อแล้วก็เราก็จะเห็นว่าในจารึกหลักเนี้ยมีข้อความที่กล่าวถึงผีนะฮะที่เชิญผีถ้ำผีอะไรต่างๆแล้วก็พูดถึงเสื้อนะครับพูดถึงอะไรต่างๆนะครับผีเสื้อนะครับ ก็จะอยู่ในพวกตรงนี้ด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของภาษาก็จะบอกตรงนี้ได้นะครับ คำหนึ่งอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า ปู่ เราจะเห็นว่าคำว่าปู่ในเอกสารในจารึกเนี่ยสามารถที่จะมีนัยยะได้ทั้งสองอย่างก็คือปู่ที่หมายถึงข้างพ่อก็ได้ปู่ที่หมายถึงข้างแม่ก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันอันหนึ่งที่ชัดเจนมากว่าในคนไทยสมัยสุโขทัยหรือภาษาไทยสมัยสุโขทัยเนี่ยคำว่าปู่ใช้ได้ทั้งสาแหรกสองข้าง ก็คือหมายถึงบรรพบุรุษฝ่ายพ่อและบรรพบุรุษฝ่ายแม่ก็เรียกว่าปู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นปู่พญาจริงๆโดยศักดิ์เป็นตา แต่ไม่ได้ใช้ว่าตา จะใช้ว่าปู่ นะในขณะที่ปู่พญาศรีอินทราทิตย์อันเนี้ยชัดเจนว่าก็หมายถึงฝ่ายฝ่ายนี้แน่นอนก็ก็เป็นปู่ข้างพ่อกับเป็นปู่ข้างแม่นะฮะเพราะฉะนั้นปู่ข้างแม่คือตา นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นตัวยืนยันข้อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าในเรื่องของภาษาก็มีความสำคัญคำว่าพระยานี่ก็เป็นลักษณะของการศึกษาในเชิงของภาษาว่า ภาษามีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น คำหนึ่งคำที่ปรากฏในจารึกเนี่ยมันสามารถจะบอกอายุสมัยของคำและสามารถนำมาใช้กำหนดอายุของจารึกได้เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีของคำว่าพระยาเนี่ยนะครับถ้าเราเจอรูปคำคำว่าพระยาในจารึก ปู่ขุนจิตขุนจอดเนี่ยนะครับมันก็เป็นตัวยืนยันได้ชัดเจนว่าจารึกอันนี้มันต้องหลัง หนึ่งพันเก้าร้อย เพราะว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยมันก็เริ่มมีการใช้คำว่าพญา นะครับซึ่งจริงๆก็เป็นรูปศัพท์ที่สุโขทัยรับมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้แทนคำว่าพ่อขุนไปแล้วในยุคนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เห็นได้แต่อย่างที่บอกครับว่าคำว่าลูกขุนไม่ได้หายคำว่าพ่อขุนอาจจะหายไปจากจารึกสุโขทัยแต่มีคำว่าลูกขุนอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นที่มาอีกคำหนึ่งแม้กระทั่งอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าไทย นะฮะคำว่าไทยเนี่ยลองสังเกตดูเนี่ย นะไทยถ้าไปดูในจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยใช้คำว่าไทยชาวอูชาวของมาออกคำว่าไทยเนี่ยแปลว่าคนนะฮะซึ่งอันนี้มันก็สอดคล้องกับหลักฐานชัดเจนว่าข้าไทย ข้าไทยแปลว่าอะไร ข้าไทยไม่ได้แปลว่าทาสแต่ข้าไทยแปลว่าข้าหมายถึงทาสและไทยหมายถึงคน คนในที่นี้คือคนที่ไม่ใช่เป็นข้า นะฮะเราจะมีไพร่ฟ้าข้าไทยไพร่ฟ้าหน้าใสมีคำต่างๆเหล่านี้แต่ว่าไพร่ฟ้าข้าไทยเนี่ย จะใช้คู่กันกับในหลักฐานบางแห่งใช้ว่าไพร่ฟ้าข้าคน นะครับเราจะมีศัพท์ว่าเจ้าไทยแปลว่าผู้เป็นใหญ่แห่งคนทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าไทยเนี่ยในจารึกสุโขทัยใช้ในความหมายว่าคนแล้วก็ตัวนี้มันยังเป็นตัวยืนยันว่าก่อนรุ่นอยุธยาคำว่าไทยยังแปลว่าคนอยู่หรือแม้กระทั่งในจารึกหลักสี่สิบห้าเนี่ยคำว่าไทยในยุคนั้นเนี่ยก็แปลว่าคนอยู่ซึ่งอันนั้นในบริบทของสุโขทัยก็ยังใช้ไทยแบบนั้น ในอยุธยานะครับถ้ามองว่าใน สมุทรโคตรคำฉันมีการใช้ไทยซึ่งแยกกับลาวแล้วเนี่ย นะมันแปลว่า คนอยุธยา ใช้คำว่าไทยใน meaning หรือในบริบทที่หมายถึงชื่อเฉพาะของกลุ่มชาติพันธุ์ละไม่ได้ใช้ในความหมายที่แปลว่าคนไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวยืนยันผมถึงบอกว่าในแง่ของจารึกเนี่ยภาษาก็เป็นสิ่งสำคัญอ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือในแง่ของความเป็นวรรณกรรม ในจารึกปู่ขุนจิตขุนจอดเนี่ยนะครับสิ่งที่ความจำเป็นหรือว่าความรู้ในเชิงวรรณกรรมเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็สามารถนำมาศึกษาได้ก็คือ ในจารึกหลักนี้มีการกล่าวอ้างถึงบุคคลสำคัญนะครับแล้วก็มีการกล่าวอ้างถึงตัวละครในวรรณคดีสำคัญหลายเรื่องนะครับอย่างในกรณีของพระรามในกรณีของ รามเกียรติ์หรือรามายณะในกรณีของมหาภารตะซึ่งจริงๆเนี่ยเรามักจะบอกว่าคนไทยเนี่ยเราไม่ได้นิยมมหาภารตะแต่จากจารึกหลักสี่สิบห้าเนี่ยมันเป็นตัวยืนยันว่าสุโขทัยมีความรู้เรื่องมหาภารตะดี ดีมากแล้วก็รู้ถึงขนาดสามารถที่จะเอามาอ้างอิงแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นบุคคลสำคัญแล้วก็มาเป็นพยานในการทำสาบานกันระหว่างกษัตริย์สองนครนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจต่อมาก็คือความรู้ชุดที่เป็นมหาภารตะเหล่านี้ เอ่อมันมันไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ามันสืบทอดต่อมาในกลุ่มของสุโขทัยแล้วเมื่อมันมีการแต่งวรรณคดีสำคัญ นะครับเรื่องหนึ่งในช่วงเวลาถัดมาไม่นานนะครับถ้าเราตีว่าจารึกหลักนี้อยู่ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่าๆ สามสิบห้า เนี่ยนะฮะหรือเลทลงมาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับตีลงมาจนถึงประมาณปีพุทธศักราชประมาณ สองพัน เนี่ยในรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ย นะครับยุคนั้นเนี่ยมีการแต่งวรรณคดีเรื่องยวนพ่าย ยวนพ่ายยังมีการอ้างถึงตัวละครในมหาภารตะซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับมหาภารตะนั้นเป็นที่รับรู้กันดีในกลุ่มเจ้านายฝ่ายเหนือคือเจ้านายกลุ่มสุโขทัยที่ยังสืบทอดกันมาแล้วก็อาศัย ข้อมูลชุดที่เกี่ยวกับมหาภารตะนั้นในการเทิดพระเกียรติ นะครับลงมาจนถึงแม้กระทั่งยุคของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนี่แสดงให้เห็นว่ามันเป็นข้อมูลสำคัญในการศึกษามหาภารตะในประเทศไทยว่า ข้อมูลเหล่านี้มันมีอยู่นะครับก่อนที่ในช่วงท้ายจะคลี่คลายแล้วก็เหลือแค่เรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉัน นะฮะในช่วงอยุธยาตอนปลายจนถึงธนบุรีรัตนโกสินทร์แต่ว่าก่อนหน้านั้นเรามีความรับรู้เรื่องนี้อย่างอย่างชัดเจนแล้วก็ถ้าไม่ชัดเจนก็คงไม่เอามาอ้างไว้ในจารึกมาเป็นพยานถ้าไม่ชัดเจนยวนพ่ายคงไม่เอามาเทียบกับ ความพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเพราะฉะนั้น ในการที่เราอาศัยเรื่องข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่เราจะเอามาอธิบายความเป็นจารึก นะได้ได้ได้ดีแล้วก็ทำให้เราเข้าใจตัวบทจารึกได้มากขึ้นเพราะฉะนั้น ผมถึงย้ำเสมอว่าการศึกษา ตัวจารึกสุโขทัยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเอาแค่ความรู้ในเรื่องของ การอ่านแล้วก็อ่านเนื้อหาออกมาได้ หรือแค่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วการที่เราจะเข้าใจความหมายนะครับทั้งความหมายตรงและความหมายแฝงและความหมายอื่นๆที่ซ่อนอยู่ เราจำเป็นจะต้องอาศัยข้อมูลบริบทแวดล้อมทั้งความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์นะฮะพงศาวดาร จารึกต่างๆอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับวรรณคดีภาษา นะครับมาศึกษาซึ่งมันก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจ จารึกสุโขทัยได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นครับ